ความเชื่อที่ว่าเรากลืนแมงมุมเฉลี่ย 8 ตัวขณะหลับในแต่ละปีได้ กลายมาเป็นความเชื่อ ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมสมัยนิยม จนหลายคนยอมรับความจริงข้อนี้แล้ว แต่ความจริงกลับแตกต่างออกไปนั่นคือ เราไม่กลืนแมงมุมเลย มีหลายสาเหตุที่แมงมุมไม่รบกวนเราขณะหลับ เหตุผลแรกสุดคือ เราตัวใหญ่มากเมื่อเทียบกับแมงมุม ดังนั้นแมงมุมจึงมักมองเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภูมิประเทศเท่านั้น ที่สำคัญไม่แพ้กัน แมงมุมที่เดินเตร่ไปมาจะรู้สึกหวาดกลัวมนุษย์ที่กำลังนอนหลับอย่างมาก เพราะขณะที่เราหลับ เรามักจะส่งเสียงดังจากการเต้นของหัวใจและการหายใจ เสียงเหล่านี้สร้างแรงสั่นสะเทือนที่แมงมุมไวต่อมันมาก ดังนั้น แมงมุมจึงพยายามหลีกเลี่ยงเราทุกวิถีทาง ผู้เชี่ยวชาญยอมรับว่าแมงมุมอาจเข้าไปในปากของคุณได้ ขณะที่คุณหลับ แต่โอกาสที่แมงมุมจะเข้าไปในปากของคุณนั้นน้อยมาก จนแทบไม่มีเลย หากแมงมุมปีนขึ้นไปบนหน้าของคุณขณะที่คุณหลับความรู้สึกของขาเล็กๆ 8 ขาบนผิวหนังของคุณอาจทำให้คุณตื่นขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ข้อเท็จจริง ที่ว่าเรากลืนแมงมุม 8 ตัวต่อปี ในขณะนอนหลับหน้าจะมีที่มาจากบทความในนิตยสารปี 1993 ที่พูดถึงความเต็มใจที่ผู้คนจะยอมรับข้อมูลที่อ่านเจอทางออนไลน์ว่าเป็นข้อเท็จจริง แม้ว่าจะดูไร้สาระเพียงใดก็ตาม ผู้เขียนกล่าวถึงสถิติสมมติเกี่ยวกับแมงมุมว่าเป็นเพียงตัวอย่างที่ไม่น่าเชื่อ แต่กลับพบว่าสถิติดังกล่าวแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นข้อเท็จจริง มีแมงมุมเพียงไม่กี่สายพันธุ์เท่านั้นที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกับเรา และส่วนใหญ่ชอบความเป็นส่วนตัว แมงมุมอาศัยอยู่ในใยในมุมสงบ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่มนุษย์ใช้เวลาน้อย เช่นห้องใต้ดินและห้องใต้หลังคา นักกีฏวิทยาแนะนำให้คุณปล่อยแมงมุมไว้ตามลำพัง เว้น แต่แมงมุมในบ้านของคุณจะสร้างความไม่สะดวก หรือคุณมีอาการกลัวแมงมุมอย่างรุนแรง แมงมุมอาจมีประโยชน์มาก เพราะแมงมุมกินแมลงศัตรูพืชตัวเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้ชีวิตของเราลำบากได้